กับกอสวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่แรกนาล็อกออนไลน์นะฮะกับช่องตั้มรักับน้องก้าวนะฮะนะตอนนี้เราอยู่ใน PVP นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะโอ้โหแล้วดูครับตรงกลางนะฮะยังไงครับนี่ฮะโอ้โหแล้วรู้สึกว่า o n น t i m ทั n e Time One Time, one time, one time, one time. โอ้โหแล้วจะจะโดนโซไปหรือเปล่านะเนี่ย long, ไหวไหมนี่ฮะต้องทักก่อนนะฮะโอ้โ oh หรือว่านะฮะลุมสะกอตัวคนเดียวหรือเปล่าฮะ